สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาบัง B1 ครับ วันนี้พา มาชมสวนทุเรียนแบบ ผสมผสานนะครับ แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มีอะไรบ้างท่าน ผู้ชมก็ติดตาม ชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ มี มะละกอนะครับ มีมะละกอ มีมะนาวนะครับ มีทุเรียนนะครับ แล้วก็มีกล้วย มี ตำลึงนะครับ นี่ต้นตำลึงนะครับ มีต้นตำลึง มีบังB2นะครับ
สวัสดีครับ
นี่ต้นอะไรครับบัง
ต้นน้อยหนาครับ
นี่ต้นน้อยนานะครับ ของอาบังB2นะครับ
ฝั่งนู้นก็มีแก้วมังกรด้วย
มีแก้วมังกรด้วยนะครับ มี
กระท้อนจำปาดะก็มี
กระท้อนจำปาดะสับปะรด
สตอก็มีนะครับสตอ
สตอนะครับ
ลองกองก็มี
มีลองกองด้วย
ก็
มีมังคุดด้วย
ครับก็ ลองกองน่าจะโค่น ทิ้ง
อ๋อลองกองนี้จะ เอาออกแล้วนะครับ จะโค่นทิ้งแล้ว ไม่เอาไว้แล้ว
เอาไว้ สัก 2-3 ต้น
เอาไว้กินก็พอเนาะ
ครับ ยังไม่ไว้เยอะ
กล้วยนี่มีกล้วยอะไรบ้างครับ
ก็มีกล้วยนางยามีกล้วยหินแล้วก็ กล้วย เล็บมือนาง
กล้วยนางยากล้วยหิน กล้วยเล็บมือนาง กล้วยไข่มีไหมครับ
ครับ กล้วยไข่ด้วยครับ
มีกล้วยไข่ด้วยนะครับ
ก็ ผสมผสาน
แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
แบบผสมนะครับ
ผสมผสานมีมอนเบอรี่ด้วยนะครับ มอนเบอรี่ แล้วก็ ผักสวนครัวด้วยนะครับ มีตะข่าตะไคร้ นะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดู มีขมิ้น มี ตะไคร้นะครับ ข่าจะอยู่หลังกระท่อมนะครับ แล้วก็ อะไรอีกเอาบัง ต้น อะไรนะ ต้น มะม่วงหิมพานต์นะครับ ไว้กินยอด แล้วก็มี ต้นตะขบนะครับตะขบมาเลยนะครับเอาไว้ ให้นกได้กินนะครับคนก็กินได้นะครับ ของบางปลูกแบบผสมผสานนะครับ ไม่มีทุเรียนก็กินอย่างอื่นแทนนะครับ ช่วงฤดูทุเรียนก็ได้กินทุเรียนนะครับ นี่ดูของอบัง B2 นะครับ ทุเรียนหนึ่งปีนะครับ ต้นโตขนาดนี้อบังคุมยอดไปแล้วนะครับ มันอาจจะดูว่าต่ำไปนะครับแก่ว่าทรงพุ่มมันจะขยายกว้างนะครับ ทุเรียนถ้าเราตัดยอดกระโดงมันนะครับกิ่ง ด้านล่างมันนะครับมันจะขยายทรงพุ่มนะครับได้กว้างนะครับ งั้นมันจะ โตอย่างเดียวนะครับ นี่เป็นแบบธรรมชาตินะครับเลี้ยง มีนกนะครับคอยมา กิน หนอนกินแมลงนะครับดูนะครับบินไปแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ใช้สารเคมีนะครับ พวก สิ่งเหล่านี้จะมาบำบัด โดยตามธรรมชาตินะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ ถ้าเราใช้สารเคมีนะครับพวกนก เล็กๆนี้นะครับนกกินแมลงนะครับจะไม่มาเลยนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมสวยด้วยนะครับ สวยน่ารักมากนะครับ อยู่บนยอดทุเรียนนะครับ ทุเรียนไม่หักหรอกครับดูนกตัวเล็กนิดเดียว บินไปแล้วนะครับ นี่เป็น แก้วมังกรนะครับ บางปลูกแก้วมังกรไว้ มีสับปะรดนะครับ หลายอย่างมากนะครับอาบัง B2ปลูกไว้นะครับสับปะรดก็สวยๆเลยนะครับดู นี่ทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนนี่ก็ผสมผสานด้วยนะครับมีหมอนทองมูซังคิง หลายอย่างนะครับ คือถ้าเป็นขึ้นมาได้ขายทุกชนิดนะครับหลายชนิดนะครับได้ขาย ได้กินด้วยนะครับ อาบังกำลัง โกยหญ้านะครับ เอาไป ใส่ในโคนทุเรียนนะครับหญ้ายังสดๆมันมีไนโตรเจนนะครับ เพื่อที่หญ้าจะได้ไม่ ขึ้นที่โคนทุเรียนนะครับเราไม่ต้องถอนก็ได้นะครับกันรากขาดนะครับเราก็ใช้วิธี คุมหญ้าสดไปเลยนะครับ เดี๋ยวหญ้ามันก็ตายไปเองนะครับมันไม่ได้รับแสงแดดนะครับ นะครับ คุมไว้อย่างนี้นะครับ ที่ใกล้ๆโคนต้นก็ถอนได้นะครับ
ถอนต้นเล็กๆรากมันจะไม่ขาด
ถอนต้นเล็กๆนะครับรากทุเรียนไม่ขาดนะครับ
ต้องขยันดู
ขยันมันดูแลนะครับ
ทุเรียน
มันจะมีความสุขครับ ดีกว่าไปจีบสาวนะครับถ้าจีบสาวนี่ เวลาอกหักนะครับมันจะไม่มีความสุขตรงนั้นนะครับ มันแย่นะครับ อยู่ในสวนในไร่อย่างนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยว มี สาวน้อยก็ตกสวรรค์ลงมาเองนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ นะครับสวยงามมากนะครับของอาบังนี่ทำรากไว้ ดูนะครับ ยอดกำลังเดินนะครับนี่ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยใช่ไหมบัง
ครับไม่ใช่ใช้อะไร
นี่ครับไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ออกจากปากอาบังฟังจากปากอาบังมาเลยนะครับ มีอ้อยไว้ กินเล่นด้วยนะครับอ้อย ด้านล่างนะครับ มี ฝรั่งกิมจูด้วยนะครับ
ข้างล่างก็มี ยังไม่ได้ปลูก
อาบังว่าจะปลูกผักอีกนะครับ ไอ้ผักบุ้งผัก อะไรนะครับแล้วก็พวกพริกขี้นกอะไรอย่างนี้นะครับไว้ แกงนะครับ สวนอาบังสะอาดมากนะครับดูตัดหญ้าไว้ เดินสบายเท้านะครับ นี่นะครับเป็นฝรั่งกิมจูนะครับ นี่ออกดอกแล้วนะครับต้นนี้ได้กินหลายลูกแล้วนะครับ ของอาบัง B2 นะครับ ปลูกปุ๊บได้กินปั๊บเลยนะครับต้นนี้เพราะว่ามัน เป็นดอกออกผลเลยนะครับ มันมีเพี้ยแป้งด้วยนะครับไอ้พวกฝรั่งนี้เพราะว่ามดจะขึ้นมานะครับ มดดำนะครับมันจะนำเพี้ยแป้งขึ้นมา แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับค่อยจัดการมัน ไล่มด เพี้ยหอยก็เพี้ย แป้งก็หายนะครับ นี่กล้วยนี่กล้วยไข่นะครับ นี่กล้วยไข่ นี่กล้วยน้ำว้านะครับเขาว่าปลูกในสวนทุเรียนไม่ได้ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะครับของผมโตต้นทุเรียนโตได้กินลูกแล้วนะครับ ไม่เห็นต้นทุเรียนต้นมะนาวก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำอย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะครับ ลองทำดูก่อนนะครับ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ มันมีนะ เชื่อในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะ บวกกับสิ่งที่เราเห็นนี่ ผลงานจะดีมากนะครับดูนะครับ ปลูก ทุเรียนกว่าจะได้กินก็ 4-5 ปีนะครับ แต่ก็ มีอย่างอื่นด้วยนะครับ นี่มีขนุนด้วยนะครับ มีขนุน มี ส้มโอ ทับทิมสยาม ไหนต้นชมพู่แล้ว มีชมพู่ด้วยนะครับ มีต้นชมพู่ทับทิมสยามนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วนะครับ เฮ้ยทับทิมจันทร์นะครับ ขออภัยครับ ทับทิมจันทร์ครับ บางปลูกไว้หลายอย่างนะครับ ยืนอยู่เป็นมังคุดนะครับ ที่ปลูกไว้ก่อนนะครับ ต้นนู้นต้นจำปาดะนะครับ ที่ริมป่านะครับ ต้นลองกองนะครับ 2 ต้น ก็ต้น ส้มแขกด้วยนะครับ ต้นโตนะครับ นี่ที่นิ้วชี้นะครับ ที่ใบแดงๆอยู่นะครับ ยอดแดงๆนะครับ เป็น ต้นส้มแขกนะครับ เอาไว้แกงนะครับ เอาไว้แกงไว้ต้มปลานะครับ ไปดูต้น ส้มแขกกันนะครับ หลายคนก็ไม่เคยเห็นนะครับ กิโลหนึ่ง200ได้นะครับ นี่นะครับ ต้นส้มแขกนะครับ ที่เขาตากแห้งแล้วนะครับ จะพาไปหั่นตากแห้งนะครับ ดูยอดใบแดงๆนะครับ สวยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีลูกนะครับ มัน ยังไม่ถึงฤดูมันนะครับ แล้วก็ มีไผ่ด้วยนะครับ มีไผ่หวานด้วยนะครับ คือ ปลูกแบบผสมผสานหลายอย่างนะครับ จะได้กินทุเรียนไปด้วย ได้เป็นร่มเงาเป็นถ้อยทีถ้อยอาศัยพึ่งพาอาศัยกันนะครับ มี นู่นเป็น ต้น กระท้อนนะครับ แล้ว ริมป่านู้นก็มี ต้นมะยมชิก มะเฟืองนะครับ มะไฟก็มีนะครับ ต้นละไมก็มีนะครับ หลายอย่างนะครับ นี่ต้นไผ่ไว้ได้กินหน่อมันก็มีนะครับ ไว้ทำไม้ฉอยก็ดีนะครับ ไม้ไผ่นั้น มันออกตลอดฤดูกาลนะครับ สำหรับคลิปนี้บัง B1ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บังขอลาไว้กับ ต้นขนุนนี้นะครับ นี่เป็นต้นขนุนกรอบนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ